ตอนที่สิบแปดของเก่าหมายเลขเก้าตอนจบ และแล้วหวนเจิงก็ยังไม่สามารถตามหาแม่นางไปหมิงเจอ นางก็เลยเดินทางไปที่ศาลเพื่อฟังการตัดสินโทษ ใต้เท้าหันเว่ยได้ทำการสอบสวนคดีวางยาพิษในเหล้าเพื่อสังหารไปสู้ เบิกตัวผู้ร้องทุกข์ ใต้เท้าหันเว่ยกล่าว ข้าน้อยชื่อจินเหลียง เป็นหูหญิงของไปสู้หรือผู้เสียชีวิต สองวันก่อนข้าและสามีได้เข้าไปซื้อเหล้าร้อยปีจากร้านขายของเก่าหมายเลขสิบ พอกลับไปถึงบ้าน สามีของข้าก็อยากจะชิม เพราะอยากรู้ว่าเหล้านั้นมีรสชาติอย่างไร แต่เพราะสามีข้าเป็นขอเหล้า ทำให้เขาติดลมจนดื่มไปเรื่อยๆไม่ยอมหยุด ในตอนนั้นข้าต้องเข้าครัวทำอาหารเลยไม่ได้อยู่ดูแลสามี หลังจากนั้นหนึ่งชั่วยามก็เห็นเขากลายเป็นศพไปแล้วเจ้าค่ะ จินเหลียงร้องไห้สะอึกสะอื้น แล้วเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าเขาเสียชีวิตเพราะเหล้าไหนั้น ใต้เท้าสงสัย เด็กรับใช้นามว่าผายหูเป็นพยานได้เจ้าค่ะ เขาเป็นผู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด จินเหลียงปาดน้ำตา เบิกตัวผายหู ใต้เท้ากล่าว ข้าน้อยชื่อผายหูขอรับ ข้าน้อยเป็นคนใช้ประจำตระกูลไป ผายหูแนะนำตัว เจ้าเห็นอะไรบ้าง ใต้เท้ารีบถาม ข้าน้อยได้ยินเสียงโบกเวกโวยวายก็เลยลองเข้าไปดูในห้องทำงานของนายท่าน พอเปิดประตูเข้าไปข้าน้อยก็เห็นท่านไปสู้ ปัดไหเหล้าจนแตกกระจายบนพื้นห้อง จากนั้นเขาก็เริ่มมองเห็นภาพลวงตา เขาบอกว่ามองเห็นแมลงอะไรก็ไม่รู้บินเข้าไปหาตัวเขาเต็มไปหมด ทั้งๆที่ข้าน้อยก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรเลย สักพักท่านไปสู้ก็วิ่งไปหยิบมีดสั้นที่เก็บไว้ในตู้ลับ จากนั้นก็กรีดเฉือนตัวเองเพื่อไล่แมลงที่ชอนชัยเข้าตัวให้ออกมาจากตัวเขาให้จงได้ ข้าน้อยจึงเรียกคนอื่นให้เขามาช่วยกันห้ามปรามนายท่าน แต่นายท่านก็ยังอาละวาดไม่หยุด สักพักเขาก็มีน้ำลายฟูมปากและเสียชีวิตไปในที่สุดขอรับ ไผ่หูเล่า เบิกตัวหมอชันสูตรศพ ใต้เท้ากล่าว ข้าน้อยชื่อเจียงฟุเป็นหมอชันสูตรขอรับ เจียงฟุแนะนำตัว หลังจากที่เจ้าได้ตรวจสอบเหล้าที่เหลืออยู่ในจอกพบอะไรหรือไม่ ใต้เท้าไต่ถาม ในเหล้ามีพิษจริงๆขอรับ และเมื่อชันสูตรศพแล้วก็พบว่าไปสู้เสียชีวิตจากการได้รับพิษในเหล้าจริงๆขอรับ เจียงฟุกล่าว เบิกตัวโสเหมย ใต้เท้าเบิกตัวผู้ถูกกล่าวหาว่าวางยาพิษฆ่าไปสู้ ข้าน้อยซัวเหมยขอคารวะใต้เท้าเจ้าค่ะเหมยซูกล่าว เจ้าวางยาพิษลงในเหล้าจริงหรือไม่ใต้เท้ารีบถาม ไม่เป็นความจริงเจ้าค่ะข้าได้รับสินค้ามาเช่นไรก็ขายเช่นนั้น ซึ่งร้านนั้นได้ขายเหล้าเพียงสามไหเท่านั้น โดยหลังจากที่ทางร้านพวกข้าได้ขายเหล้าไปหนึ่งไหแล้ว จากนั้นก็มีลูกค้าคนที่สองได้เข้ามาซื้อเหล้าอีกสองไหที่เหลือ ซึ่งลูกค้าคนนั้นก็ให้ทางร้านพวกข้าลองทดสอบเหล้าในไหที่สองผู้ดื่มเหล้าก็ทานได้ปกติและไม่ได้รับอันตรายใดๆ ดังนั้นลูกค้าจึงรับไหที่สามกลับบ้านไปเจ้าค่ะ เมซูกล่าวตามความเป็นจริง บางทีเจ้าอาจวางยาเฉพาะเหล้าไหที่หนึ่งก็เป็นได้จินเหลียงกล่าว ข้าจะทำเช่นนั้นทำไมกันในเมื่อข้าก็ไม่เคยรู้จักครอบครัวของท่าน และไม่เคยมีความแค้นต่อพวกท่านเลยสักนิด แล้วข้าจะมีแรงจูงใจอะไร เมซูกล่าวแย้ง บังอาจข้ายังไม่สั่งให้พูด พวกเจ้าห้ามพูดเด็ดขาด ใต้เท้าดุ ขออภัยเจ้าค่ะใต้เท้า ข้าแค้นแทนสามีจริงๆ จินเหลียงยังคงใช้ผ้าเช็ดหน้าเช็ดน้ำตาไม่หยุด ใครเป็นคนนำสินค้ามาขาย ใต้เท้าถามต่อ ท่านป้าเหวยลู่เจ้าค่ะ เมซูกล่าวอ้าง เบิกตัวเหวยลู่ใต้เท้ากล่าว ข้าน้อยชื่อเหวยลู่คารวะไต่เท้าเจ้าค่ะ ท่านป้าเหวยลู่กล่าว เจ้าได้เหล้ามาได้อย่างไร ใต้เท้าสงสัย ข้านั้นดันด้นไปถึงเมืองหลูโจวเพื่อไปหาซื้อเหล้าร้อยปีจากท่านพ่อเฒ่าไหเลย ซึ่งท่านพ่อเฒ่าได้ตักเหล้าจากโอ่งขนาดใหญ่และแบ่งใส่ให้ข้าทั้งหมดสามไหเจ้าค่ะ ท่านป้ากล่าว ดังนั้นเหล้าทั้งสามไหจึงมาจากโอ่งใบเดียวกันสินะ ใต้เท้ากล่าวอย่างเข้าใจ ใช่แล้วเจ้าค่ะ ท่านป้ายืนยัน แล้วเจ้ามีความแค้นอะไรต่อครอบครัวตระกูลไปหรือไม่ ใต้เท้าลองถาม ข้าไม่รู้จักพวกเขาเลยสักนิดเจ้าค่ะ อีกอย่างข้าให้ซูเหมยเป็นผู้ดูแลร้าน ดังนั้นข้าจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่านางจะขายสินค้าให้แก่ผู้ใด ท่านป้ากล่าว เบิกตัวผู้ทดสอบเหล้าไหที่สองใต้เท้าเรียกตัวซานชุย ข้าน้อยชื่อซานชุยเป็นผู้ทดสอบเหล้าขอรับ ซานชุยกล่าว เจ้าดื่มเหล้าหมดไหที่สองเลยอย่างนั้นหรือ ใต้เท้าสงสัย ใช่ขอรับ เหล้านี้มีรสชาติดีมากทำให้ข้าน้อยเผลอดื่มจนเมาไม้ไม่ได้สติ ซานชุยกล่าว แล้วเจ้ามองเห็นภาพหลอนหรือไม่ ใต้เท้าสงสัย ไม่เลยขอรับ ข้าน้อยแค่เมาและหลับไปก็เท่านั้นเอง ซานชุยกล่าว เรียนไต่เท้า ตามที่ข้าสันนิษฐาน บางทีทรงเหมยอาศัยยาในเหล้าไหที่หนึ่งเท่านั้นก็เป็นได้นะเจ้าค่ะจินเหลียงกล่าว เอาละ หลักฐานยังคงไม่แน่ชัดว่าใครวางยาในเหล้า ทหารจงนำตัวซวงเหมยไปขังไว้ก่อน รอการตัดสินคดีครั้งต่อไป เลิกศาล ใต้เท้าสั่งการ ณบ้านตระกูลไป ท่านไม่มีสิทธิ์มาไล่ข้าแบบนี้นะเจ้าคะ ไปหมิงหรือน้องสามีกล่าว ทำไมจะไม่มีสิทธิ์ในเมื่อข้าได้เป็นเจ้าของบ้านคนใหม่แล้ว จินเหลียงกล่าวอ้าง นี่คือบ้านตระกูลไปนะเจ้าคะ ยังไงข้ากับพี่ชายก็มีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้คนละครึ่ง ไปหมิงกล่าวอ้าง เจ้าผิดแล้ว ท่านพ่อท่านแม่มอบบ้านหลังนี้ให้แก่ท่านพี่ไปสู้แต่เพียงผู้เดียวต่างหาก ถ้าเจ้าไม่เชื่อก็ดูพินัยกรรมได้เลย จินเหลียงกล่าวอ้างอีก ท่านพ่อท่านแม่ของข้าตายกระทันหันเพราะมองเห็นภาพหลอนไม่ต่างจากพี่ชาย และพวกท่านจะเอาเวลาไหนไปเขียนพินัยกรรม อีกอย่างสาเหตุการเสียชีวิตระหว่างพี่ชายและท่านพ่อท่านแม่ของข้าก็เหมือนกันไม่มีผิด แสดงว่ามันอาจเป็นฝีมือของเจ้า และเจ้าก็เป็นคนปลอมแปลงพินัยกรรมขึ้นมาเองละสิ ไปหมิงคาดการ อย่าปรักปรำข้าไปได้แล้ว อย่าให้ข้าต้องสั่งให้เด็กๆจับเจ้าโยนออกไป จินเหลียงกล่าวอย่างโมโห ไปหมิงจำต้องเก็บข้าวของออกไปจากบ้านที่นางเติบโตมา พอเดินออกไปนางก็สวนทางกับชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาคนหนึ่งนางคิดในใจว่า ศพพี่ข้ายังไม่ทันฝัง ท่านก็มีสามีใหม่แล้วอย่างนั้นหรือทำไมท่านถึงไม่ยอมให้เกียรติพี่ชายข้าบ้าง มาแล้วงั้นหรือหยวนกว้านข้าคิดถึงเจ้าจริงๆ จินเหลียงเดินเข้าไปสวมกอดฝ่ายชายโดยไม่เกรงใจใคร บ้านหลังนี้เป็นของเจ้าแล้วงั้นหรือหยวนกว้านสงสัย ใช่ ข้าปลอมลายมือสามีเพื่อเขียนพินัยกรรมยกทรัพย์สมบัติให้ข้าแล้ว อย่าห่วงไปเลย จินเหลียงกระซิบบอก หยวนกว้านกอดจินเหลียง จากนั้นก็อุ้มหญิงสาวเข้าไปในห้องนอน และหัวเราะตอกกระซิกโดยไม่เกรงใจใคร ทั้งๆที่ตอนนี้ก็ยังเป็นช่วงไว้ทุกข์ให้สามีเก่าอยู่ เช้าวันรุ่งขึ้น จินเหลียงถูกเชิญตัวให้ไปขึ้นศาลตั้งแต่เช้า เรียนใต้เท้า มีหลักฐานเพิ่มเติมที่สามารถเอาผิดซวงเหมยได้แล้วงั้นหรือเจ้าคะ จินเหลียงสงสัย เปล่า มีคนมาฟ้องร้องว่าเจ้าได้เขียนพินัยกรรมปลอม ใต้เท้ากล่าว ไม่เป็นความจริงนะเจ้าคะข้าถูกปรักปรำใครกันที่กลั่นแกล้งข้าเช่นนี้ จินเหลียงไม่ยอมรับ เบิกตัวไปหมิง ใต้เท้ากล่าว ข้าน้อยไปหมิงเป็นน้องสาวของไปสู้ ข้าน้อยขอคารวะใต้เท้าเจ้าค่ะ ไปหมิงกล่าวแนะนำตัว เหตุใดเจ้าถึงกล่าวหาว่าพี่สะใภ้เป็นผู้ปลอมแปลงพินัยกรรมล่ะ ใต้เท้าสงสัย เนื่องจากพี่ชายข้ายังหนุ่มยังแน่นและแข็งแรงมีทุกอย่าง และเขาก็เพิ่งเป็นผู้สืบต่อมรดกจากท่านพ่อท่านแม่ จึงไม่มีทางที่ท่านพี่จะรีบเขียนพินัยกรรมในตอนนี้เจ้าค่ะ ไปหมิงกล่าว ท่านพี่เตรียมการไว้ก่อนต่างหาก จินเหลียงแย้ง อีกอย่างท่านพี่เคยกล่าวว่าเพื่อเป็นธรรมเขาจะมอบทรัพย์สมบัติให้ข้าครึ่งหนึ่งเพื่อให้ข้าใช้สำหรับไปตั้งตัวในระหว่างที่ข้ายังไม่ออกเรือนเจ้าค่ะไปหมิงกล่าว งั้นเจ้าก็น่าสงสัยมากที่สุดบางทีเจ้าอาจบงการให้ร้านขายของเก่าวางยาพี่ชายข้าเพื่อที่จะได้ฮุบทรัพย์สมบัติสินะจินเหลียงคาดการ ข้ามีพยานที่สามารถเอาผิดท่านได้ไปหมิงแย้ง ใครจะมาเป็นพยานให้เจ้าจินเหลียงไม่เชื่อ เลิกถกเถียงกันได้แล้วหากฝ่าฝืนอีกข้าจะโบยทั้งคู่ใต้เท้ารีบขู่เจ้าค่ะใต้เท้าทั้งสองรับคำ เรียนไต่เท้าท่านเบิกตัวพ่อบ้านให้ช่วยพิสูจน์อักษรก็ได้เจ้าค่ะเขาสามารถยืนยันได้ว่าพินัยกรรมที่สามียกสมบัติให้ข้านั้นเป็นของจริงจินเหลียงกล่าวอ้าง เบิกตัวพ่อบ้านตระกูลไปใต้เท้ากล่าว ข้าน้อยพ่อบ้านตระกูลไปมีนามว่าเปียงหยางคำนับไต่เท้าเปียงหยางคารวะใต้เท้า เจ้ายืนยันแน่นะว่าพินัยกรรมนั้นเป็นของจริงใต้เท้าสงสัย ท่านพ่อบ้านรับพินัยกรรมจากเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบอักษรเมื่อดูเสร็จก็กล่าวว่า นี่เป็นลายมือของนายท่านจริงๆขอรับ เรียนใต้เท้าพี่สะใภ้ของข้าเป็นบัณฑิตสาวที่มีความสามารถในการปลอมแปลงลายมือได้เจ้าค่ะไปเหมียงรีบรายงาน เจ้าไม่มีหลักฐานอย่าปรักปรำข้าจินเหลียงแย้ง ข้าน้อยมีพยานสามคนที่บอกได้ว่าพี่สะใภ้ของข้าปลอมแปลงพินัยกรรมทั้งของพี่ชายและของท่านพ่อเจ้าค่ะไม่เพียงเท่านั้นพวกเขายังเป็นพยานที่ยืนยันได้ว่านางลอบวางยาพิษบุพการีของข้าและพี่ชายของข้าด้วยเจ้าค่ะ ไปหมิงกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจังนางมั่นใจว่าพยานทั้งสามสามารถเอาผิดพี่สะใภ้ได้การสร้างพยานเท็จนั้นมีความผิดนะเจ้าอย่าลืมสิจินเหลียงรีบขู่เอาละเบิกตัวพยานปากที่หนึ่งใต้เท้ากล่าว ข้าน้อยเป็นบัณฑิตฟางซั่วมีหน้าที่เป็นอาจารย์สอนเด็กเล็กจนถึงเด็กโตขอรับฟางซั่วกล่าว ท่านรู้จักผู้หญิงตรงหน้าหรือไม่ใต้เท้าชี้ไปทางจินเหลียง รู้จักขอรับนั่นคือลูกศิษย์ของข้าน้อยเองฟางซั่วจำได้ไม่เคยลืม นางมีความสามารถปลอมแปลงลายมือได้จริงหรือใต้เท้าสงสัย ใช่แล้วขอรับนางมีความสามารถนั้นจริงๆฟางซั่วยืนยัน ท่านได้รับค่าจ้างเท่าไรถึงปรักปรำศิษย์เช่นนี้เจ้าขาและจีเหลียงก็หันไปกล่าวกับใต้เท้าว่า ไม่เป็นความจริงนะเจ้าขา นอกจากข้าแล้วบรรดาลูกศิษย์คนอื่นๆก็รู้เพราะมีศิษย์บางคนที่เป็นคนขี้เกียจพวกเขาก็ใช้วิธีจ้างจีเหลียงให้ปลอมลายมือตัวเองเพื่อคัดลอกตำราในตอนแรกๆข้าก็จับไม่ได้แต่ผ่านไปไม่นานก็มีศิษย์ที่มีนิสัยซื่อสัตย์มาฟ้องข้าข้าก็เลยไล่นางออกจากสำนักบัณฑิตเพราะนางไร้ซึ่งคุณธรรมแทนที่จะส่งเสริมให้เพื่อนๆเป็นคนมีวิชาความรู้นางกลับโลภรับค่าจ้างปลอมลายมือเพื่อสนับสนุนให้พวกเขากลายเป็นคนเกียจค้าน ซึ่งต่อไปพวกเขาก็จะกลายเป็นบัณฑิตจอมปลอมที่มีเพียงใบประกาศวุฒิการศึกษาแต่ไม่ได้มีความรู้จริงๆ ฟังซั่วกล่าว เอาละไว้วันหลังข้าคอยเชิญตัวลูกศิษย์ท่านมาสอบปากคำเพิ่มเติมก็แล้วกัน ใต้เท้ากล่าว ข้ายอมรับก็ได้เจ้าค่ะว่าข้าปลอมลายมือได้จริงๆ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าข้านั้นปลอมพินัยกรรมนี่เจ้าค่ะจินเหลียงกล่าว งั้นพวกเรามาฟังพยานคนถัดไปก็แล้วกัน เบิกตัวพยานคนที่สองใต้เท้าเรียกตัว ข้าน้อยหยวนกว้านคำนับใต้เท้าขอรับ หยวนกว้านคารวะใต้เท้า นี่เจ้า จินเหลียงตกใจสุดขีดเพราะนั่นคือสามีใหม่ของนาง เจ้ารู้จักเขาอย่างนั้นหรือใต้เท้าสงสัย ไม่รู้จักเจ้าค่ะ จินเหลียงรีบส่ายหน้ากลบเกลื่อน จะไม่รู้จักได้ยังไง ก็นี่ว่าเขากับท่านมีความสัมพันธ์กันทั้งคืนนี่ ไปหมิงแย้งเพราะนางเห็นกับตาของตัวเอง เจ้าคงเกลียดข้ามาก เจ้าก็เลยใส่ร้ายป้ายสีข้าเช่นนี้ สามีข้าเพิ่งจะเสียชีวิตไป ข้าคงไม่มีอารมณ์ชายตามองใครได้หรอก จินเหลียงกล่าว เรียนไต่เท้า จินเหลียงคนนี้เป็นคนบอกข้าน้อยเองว่า นางได้ปลอมพินัยกรรมสามี โดยยกทรัพย์สินทั้งหมดให้กับนาง ไม่เพียงเท่านั้น นางก็บอกอีกว่า นางได้วางยาพิษที่ทำให้จิตหลอนลงในเหล้าร้อยปี เมื่อสามีตายไปเพราะพิษ นางก็ไปร้องทุกข์และโยนความผิดทุกอย่างไปให้กับร้านขายของเก่าขอรับ และที่ไม่น่าเชื่อก็คือ นางยังบอกอีกว่า นางเคยวางยาพิษให้พ่อปู่แม่ย่ามาแล้ว จากนั้นก็ปลอมพินัยกรรมยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้สามีของตัวเอง หยวนกว้านยืนยัน ไปหมิงจ้างเจ้าให้มาปรักปรำข้าสินะ เหรียญใต้เท้า ทุกอย่างที่เขาพูดล้วนเป็นเรื่องโกหก เขาต้องได้รับค่าจ้างมาเป็นแน่เจ้าค่ะจินเหลียงกล่าว ในเมื่อเจ้ายังไม่สารภาพผิดอีก ข้าก็ยังมีพยานปากที่สามใต้เท้ากล่าว เรียนใต้เท้า ข้าน้อยไปสู้ คำนับใต้เท้าขอรับ ไปสู้แสดงตัว ปะไปสู้เจ้ายังไม่ตายอย่างนั้นหรือจินเหลียงตกใจสุดขีดเพราะนางเห็นศพสามีกับตา ข้านึกไม่ถึงเลยว่าเจ้าจะกล้าคบชู้สู่ชายและเป็นคนวางยาพิษใส่เหล้าให้ข้าดื่มไม่เพียงเท่านั้นเจ้ายังปลอมพินัยกรรมขึ้นมาข้ายังไม่มีทายาทเลยด้วยซ้ำข้าจะรีบเขียนพินัยกรรมขึ้นมาทำไม ไปสู้นึกเจ็บใจที่โดนคนใกล้ชิดปองร้าย ท่านพี่ท่านพูดอะไรเจ้าคะใครจะกล้าวางยาท่านนี่ท่านยังไม่ตายงั้นหรือเจ้าคะข้าดีใจจริงๆที่ท่านยังไม่ตายจินเหลียงจึงลุกขึ้นยืนและเดินเข้าไปกอดสามี ไปสู้นึกรังเกียจเขาจึงรีบลุกและเดินหนีทันที อย่าเข้าใกล้ข้าข้าไม่มีหูหยินอสรพิษอย่างเจ้าเจ้าทำร้ายครอบครัวของข้าเจ้าฆ่าบุพการีของข้าด้วยการวางยาพิษข้าอยากฆ่าเจ้าเพื่อแก้แค้นยิ่งนักแต่ข้าไม่อยากเปื้อนเลือดเจ้าชู้ของเจ้า ข้าจึงยอมทำทุกอย่างเพื่อให้เจ้าได้รับโทษทัณฑ์อย่างสาสม ท่านอยากมีหูหยินใหม่มากกว่า ดังนั้นท่านจึงร่วมมือกับทุกคนรวมหัวกันหลอกข้าเช่นนี้ ท่านต้องการกำจัดข้าตั้งแต่แรกใช่หรือไม่ จินเหลียงแซงร้องไห้และต่อว่าสามี ผิดแล้วจินเหลียง ข้าจะเล่าทุกอย่างให้เจ้าฟังเอง เริ่มแรกสามีของเจ้านั้นได้สงสัยพฤติกรรมของเจ้า เขาสงสัยว่าเจ้าเป็นคนวางยาพิษในอาหารให้ท่านพ่อท่านแม่ของเขาทาน แต่นั่นเขาก็ทำเพียงเก็บความสงสัยไว้ในใจ จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้พาลูกน้องหน้าตาเหล่าเหลานามว่าหยวนกว้านมาแนะนำให้เจ้ารู้จัก และเชิญให้เขาร่วมรับประทานอาหารด้วย ซึ่งเจ้านั้นก็รู้สึกชื่นชอบชายผู้นี้ขึ้นมา เจ้าพยายามส่งสายตาและยั่วยวนเขา หยวนกว้านผู้ซึ่งมีความกตัญญู เขาจึงนำความไปบอกไปสู้ สามีของเจ้าจึงบอกให้หยวนกว้านยอมทำตามน้ำไปก่อน เพื่อที่เขาจะได้พิสูจน์อะไรบางอย่าง จนกระทั่งหยวนกว้านได้แสดงละครว่ามีใจให้เจ้าตอบ ดังนั้นเจ้าจึงยอมบอกแผนการลอบฆ่าสามีตัวเองให้เขาฟัง หยวนกว้านพยายามเออออกับเจ้าไปก่อน แล้วค่อยบอกแผนการทุกอย่างให้สามีของเจ้าฟัง หลังจากนั้นสามีของเจ้าและหยวนกว้านจึงมาร้องทุกข์ต่อศาลว่าเจ้ามีแผนการที่จะฆ่าเขา เพื่อพิสูจน์ความจริง ข้าก็เลยมอบหมายให้มือปราบและทหารคอยเฝ้าสังเกตการณ์ อีกทั้งยังให้ชายทั้งสองคอยแสดงละครตามน้ำเพื่อดูพฤติกรรมของเจ้าต่อไป ดังนั้นคำพูดพฤติกรรมวางยาหรือการลอบคบชู้ก็มิอาจหลุดลอดพ้นสายตาของคนของข้าไปได้หรอก เจ้าจงยอมรับความผิดเสียเถิด ใต้เท้าอธิบายแผนการทั้งหมด อะไรกันเจ้าคะ นี่ท่านก็ร่วมมือจัดฉากไปด้วยนั้นหรือเจ้าคะ มันจะไม่เป็นการรังแกชาวบ้านใต้ตำนานอย่างข้าไปหน่อยหรือ ข้าไม่ได้ทำผิดอะไร ข้าไม่สารภาพอะไรทั้งนั้น จินเหลียงยังคงไม่ยอมรับความผิด เรื่องราวมาถึงขั้นนี้แล้ว แม้สามีของเจ้าจะไม่เอาเรื่องที่เจ้าลอบวางยาเขา แต่เรื่องที่เจ้าไปวางยาฆ่าพ่อปู่แม่ย่าจนเสียชีวิต เจ้าต้องได้รับโทษ ใต้เท้ากล่าว ข้าไม่ผิด ตระกูลไปต้องการกำจัดข้า ข้าไม่สารภาพอะไรทั้งนั้น จินเหลียงยังคงไม่ยอมรับ ทหารจับนางไปโบย จนกว่านางจะยอมรับผิด เนื่องจากพยานและหลักฐานแน่ชัดแล้ว แต่คนร้ายยังคงดื้อดึงไม่ยอมรับผิด ดังนั้นใต้เท้าจำต้องใช้ไม้แข็ง ปล่อยข้า ปล่อยข้า จินเหลียงเรียกร้องขัดขืน ผ่านไปครึ่งชั่วยาม จินเหลียงก็ยอมเขียนชื่อยอมรับสารภาพ และต้องได้รับโทษประหารชีวิตในวันพรุ่งนี้ตอนเที่ยง ปิดคดีวางยาพิษฆ่าคนเพื่อฮุบมรดก เลิกศาล ใต้เท้ากล่าว หน้าบ้านของไปสู้ ข้าขอโทษที่เออ ได้มีความสัมพันธ์กับผู้หญิงของท่านขอรับ หยวนกว้านรู้สึกผิด นั่นเพราะข้าบังคับให้เจ้ายอมแสดงละครตามน้ำ ไม่ใช่ความผิดของเจ้าหรอก และข้าต้องขอบคุณที่เจ้ามีส่วนช่วยข้าได้แก้แค้นให้ท่านพ่อท่านแม่สำเร็จ ไปสู้เข้าใจดีทุกอย่าง เมื่อไม่มีอะไรแล้วข้าจะรีบนำทรัพย์สมบัติที่ฮูหยินของท่านฝากข้าไปจำนำมาส่งคืนท่านในวันพรุ่งนี้นะขอรับ ตอนนี้ข้าขอตัวก่อนยวนกว้านกล่าวลา ขอบคุณมากข้าไม่ส่งนะ ไปสู้รู้สึกซึ้งใจที่เขามีลูกน้องที่ดี ไปหมิงเดินมาหาและกล่าวว่า ในที่สุดท่านพ่อท่านแม่ก็สามารถจากไปอย่างสงบได้เสียทีนะเจ้าคะคนร้ายตัวจริงได้รับผลกรรมแล้ว ขอบใจเจ้ามากที่นำไหเหล้ามาสับเปลี่ยนข้าจึงแสดงได้เหมือนจนจินเหลียงไม่ติดใจสงสัยอะไร ส่วนไหเหล้าที่จินเหลียงใส่ยาพิษลงไปนั้นก็ได้ถูกนำไปตรวจสอบว่ามีพิษจริงๆจึงเป็นการพิสูจน์ว่าเรื่องที่พวกเราสงสัยนั้นเป็นเรื่องจริงไปสู้กล่าว ท่านไม่เสียใจหรือเจ้าคะที่ฮูหยินของท่านจะต้องตายในวันพรุ่งนี้แล้วไปมีสงสัย ข้ายอมรับว่าข้าเสียใจเพราะข้านั้นรักนางมากแต่ในเมื่อนางกระทำความผิดนางก็ต้องถูกลงโทษไปสู้กล่าว เมื่อท่านทำใจได้แล้วก็ดีแล้วเจ้าค่ะไปมิงกล่าว ข้าจะทำตามเจตนารมณ์เดิมข้าจะแบ่งสมบัติให้เจ้าครึ่งหนึ่งเพื่อไว้สำหรับตั้งตัวนะข้าไม่อยากให้มีการแข่งแย่งมรดกภายหลังอีกไปสู้ตั้งใจไว้แล้ว ขอบคุณมากเจ้าค่ะ ไปหมิงนับถือพี่ชายมากที่เขาไม่หลงเชื่อคำยุยงของพี่สะใภ้และมีความยุติธรรมยอมมอบทรัพย์สมบัติให้นางครึ่งหนึ่ง อ๋อใช่ท่านมือปราบฝากมาบอกว่าให้เจ้าเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวได้แล้วเขาจะมาสู่ขอเจ้าในวันพรุ่งนี้ไปสู้กล่าวทำไมเร็วขนาดนั้นล่ะเจ้าคะข้าเตรียมใจไม่ทันไปหมิงตกใจ เขากลัวเจ้าจะหอบสมบัติหนีเขาไปนะสิไปสู้กล่าวยิ้มๆเมื่อเห็นน้องสาวอายจนหน้าแดงณจวนได้เท้าหันเว่ยเหมยซูหวนเจินและเหวยลู่นั่งรับประทานอาหารอย่างอร่อยอร่อยในห้องรับประทานอาหารที่จัดไว้อย่างดี คดีไม่น่าปิดเร็วเลยนะเจ้าคะข้าจะได้นอนห้องดีๆและทานอาหารอร่อยๆแบบนี้ไปเรื่อยๆเหมยซูรู้สึกติดใจ ไม่น่าเชื่อว่าใต้เท้าจะร่วมมือกับท่านไปสู้จัดฉากคดีฆาตกรรมเพื่อเอาผิดจินเหนียงแบบนี้นะเจ้าคะเหมือนเจินกล่าว นับว่าของเก่าหมายเลขเก้าก็มีคุณประโยชน์ไว้สำหรับจัดฉากครั้งนี้นะเวยลูกกล่าวบ้าง เรื่องนี้ต้องขอบคุณหยวนกว้านที่เขายอมแสดงละครตามน้ำและนำเรื่องราวทุกอย่างไปบอกผู้มีพระคุณจนนำไปสู่การแจ้งทางการและจัดฉากแบบนี้เหมยซูกล่าว วันพรุ่งนี้ก็จะได้ขายของเก่าชิ้นสุดท้ายแล้วดีใจจังเลยเจ้าค่ะเหมือนเจนกล่าว ขายสินค้ารอบนี้ระวังตัวหน่อยก็แล้วกันท่านป้าเหวยลู่กล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง มันเป็นอะไรหรือเจ้าคะเหมยซูอยากรู้ เดี๋ยวเจ้าก็รู้นั่นแหละข้าวางลายแทงหากุญแจเปิดกล่องหมายเลขสิบไว้บนโต๊ะในร้านขายของเก่าแล้วเหวยลู่กล่าว อะไรนะเจ้าคะต้องตามหากุญแจเปิดกล่องก่อนหรือนี่เหมยซูตกใจ ของชิ้นสุดท้ายก็ต้องยากนิดนึง เหวยลู่ยิ้มมุมปากนางคิดว่าเรื่องอะไรจะให้ชดใช้หนี้หมดได้อย่างง่ายดาย แม่นางทรงเหมย มีคนต้องการพบเจ้า ท่านมือปราบกล่าว เจ้าค่ะ ข้าจะออกไปเดี๋ยวนี้ เหมยซูแปลกใจว่าใครกันที่มาหานางถึงที่จวนใต้เท้า เหมยซูเดินออกไปหลังจวนก็พบว่านางคือเหรินซวง ท่านมีอะไรกับข้าหรือเปล่าเจ้าคะ เหมยซูสงสัย เจ้าเห็นอะไรไหม เหรินซวงอวดสร้อย เหมยซูมองเห็นเหรินซวงกำลังสวมสร้อยมรกตของตระกูลเหลียงก็เลยว่า ท่านมั่นกับท่านเหลียงกังแล้วหรือเจ้าคะ ใช่ วันนี้ข้าก็แค่จะมาบอกว่าห้ามเจ้ายุ่งเกี่ยวกับเหลียงกังอีก เหรินซวงกล่าว ข้าเองก็ไม่อยากแย่งผู้ชายกับใคร ข้ารับปากว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับชายคนนั้นอีก ถ้ามีเรื่องแค่นี้ใช่ไหมงั้นข้าขอตัว เหมยซูไม่อยากพูดอะไรอีก ข้าจะขอซื้อของเก่าหมายเลขสิบ เจ้าจะได้หมดหนี้สินและไปจากเมืองหนานโจวเสียที เหรินซวงเสนอ ขอโทษด้วยเจ้าค่ะ ข้าต้องเปิดกล่องจนรู้เสียก่อนว่าภายในกล่องนั้นมีอะไร หากเป็นกล่องเปล่า ร้านข้าอาจเสียชื่อเสียงได้ เหมยซูกล่าวอ้าง ก็แค่ใช้กุญแจเปิดกล่องไม่ใช่หรือ เหรินซวงไม่เข้าใจ ท่านป้าเหวยลู่ให้ลายแทงไปตามหากุญแจเองเจ้าค่ะ เหมยซูกล่าว งั้นวันพรุ่งนี้ข้าจะส่งคนมาช่วยเจ้าออกตามหากุญแจก็แล้วกันงั้นข้าไปละ เหรินซวงยอมทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ซูเหมยออกไปจากเมืองหนานโจวโดยไว ขอบคุณมากเจ้าค่ะ เหมยซูรู้สึกเหมือนมีอะไรมาบีบคอ ตอนนี้นางรู้สึกจุกอก และพยายามสกัดกั้นน้ำตาไม่ให้ไหลเพื่อชายหลายใจคนนั้น นางคิดในใจว่า ข้าเข้าใจท่านแล้วเจ้าค่ะ ท่านป้าเหวยลู่